สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวปราสาทพิมายยามค่ำคืนนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของกรมศิลปากรโดยอุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะครับ ซึ่งที่ตั้งแห่งนี้เป็นที่ตั้งของปราสาทใน วัฒนธรรมขอมหรือเขมรโบราณที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ในประเทศไทย ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร ไม่มีปราสาทหลังใดใหญ่เท่าที่นี่นะครับ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญของพื้นที่แห่งนี้เองเนี่ยมีความสำคัญในฐานะของต้นราชวงศ์มหิธรปุระนะครับ ซึ่งเป็นต้นตระกูลของกษัตริย์ในวัฒนธรรมเขมรที่ เมืองพระนครบริเวณกรุงเสียมเรียบในปัจจุบันหลายๆรัชกาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองผู้สร้างปราสาทนครวัด พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ผู้สร้างอโรคยศาลและวหานิคฤหะนะครับ ทั่ว พระราชอาณาจักรซึ่งอยู่ในดินแดนไทยหลายสิบแห่งนั่นเองนะครับ โดยปราสาทหลังนี้นะครับ สร้างในช่วง พุทธศตวรรษที่สิบหกนะครับ ร่วมสมัยกับพระมหากษัตริย์ในวัฒนธรรมเขมรโบราณองค์สำคัญพระองค์หนึ่งนั่นก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่หกนะครับ ซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะมีบทบาทสำคัญในพื้นที่บริเวณนี้ เพราะว่าทรัพยากรทางธรรมชาติที่เหมาะสมของเมืองพิมาย ซึ่งประกอบไปด้วยลำน้ำหลายสายนะครับ เรามีแหล่งเกลือสินเธาว์ขนาดใหญ่ ซึ่งเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาเองเนี่ยที่มีพื้นที่ครอบคลุมมากกว่า สองหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตรเนี่ยเรามีพื้นที่ที่สามารถผลิตเกลือสินเธาว์ได้มากกว่า เจ็ดพัน ตารางกิโลเมตรนะครับ หรือว่าครอบคลุมพื้นที่หนึ่งในสาม ซึ่งอยู่ทางตอนบนของ จังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบันนะครับ บริเวณที่เราอยู่ตรงนี้เราเรียกว่าชาลาทางเดินนะครับ ซึ่งชาลาทางเดินแห่งนี้เองเนี่ยมีลักษณะเป็นผังกากบาท แล้วก็จากการขุด ตรวจนะครับ ขุดสำรวจทางโบราณคดีนะเราพบว่าเป็นอาคารเครื่องไม้นะครับ มุงด้วยกระเบื้องดินเผานะครับ แล้วก็ถ้าเรามองเข้าไปด้านในเนี่ยเราก็จะเห็น อาคารสามหลัง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงฐานานุศักดิ์ของเจดีย์นะครับ หรือว่าศาสนสถาน ซึ่งตัวปราสาทพิมายเองเนี่ยทำหน้าที่เป็นพุทธสถานมาตั้งแต่แรกต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับ อาคารที่อยู่ด้านซ้ายมือของเราเนี่ยที่มีการชำรุดผุพังเนี่ยเราเรียกว่าปรางหินแดงนะครับ ใช้วัสดุหลักนั่นก็คือหินทรายสีแดง ซึ่งบริเวณระเบียงคดหรือว่าโคปุระหรือกำแพงแก้วของปราสาทแห่งนี้เนี่ยก็จะใช้หินทรายสีแดง ซึ่งมันมีความ ผุพังผุกร่อนได้ง่ายกว่าหินทรายสีขาวและเทา ส่วนอาคารที่ อยู่ทางด้านขวามือนะครับของปราสาทประธานเนี่ย สร้างด้วยศิลาแลงนะครับ กลายเป็นว่าศิลาแลงเนี่ยสามารถจัดการความชื้นได้ดีกว่า แล้วก็จากการ สำรวจทางโบราณคดีนะครับในช่วงปลายทศวรรษที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับนำไปสู่การบูรณะในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อย เนี่ยเราพบรูปเคารพของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่งกระจายตัวอยู่ในหลายที่นะครับในประเทศกัมพูชาในปัจจุบันสำหรับในดินแดนประเทศไทยเราเจอรูปเหมือนของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดกระจายตัวอยู่ทั้งในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะครับจังหวัดสุโขทัยหรือไกลที่สุดนะครับเราพบอยู่ที่บริเวณธาตุหลวงเวียงจันทร์ที่สปป.ลาวนั่นเองนะครับ สร้างด้วยศิลาแลงเพราะว่าในรัชกาลของพระองค์เนี่ย จะต้องขยายพระราชอำนาจนะครับแล้วก็เป็น สามสิบเจ็ด ปีที่สามารถแผ่อิทธิพลไปได้ไกลถึงภาคตะวันตกของดินแดนประเทศไทยส่วนไฮไลท์ที่น่าสนใจครับก็คือปราสาทประธานที่สร้างด้วยหินทรายสีขาวและเทานะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมีการบูรณะนะครับในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสิบ แล้วนะครับบูรณะไปจนถึงส่วนยอดเลยเพราะว่าเราเจอบัวยอดปราสาทนะครับซึ่งเป็นหมุดหมายสำคัญที่สะท้อนให้เห็นว่าปราสาทหลังนี้สร้างแล้วเสร็จนะครับรวมไปถึงการพบบันทะแหลงกีบขนุนต่างๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นความงดงามทางสถาปัตยกรรมของปราสาทพิมายหลังนี้นะครับซึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือการหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะครับของเมืองพิมายซึ่งเป็นชุมชนโบราณขนาดใหญ่ที่มีการอยู่อาศัยมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายนะครับถ้ามีโอกาสก็เชิญชวนมาเที่ยวนะครับมาดูบรรยากาศของเมืองพิมายยามค่ำคืนแม้ว่าอาจจะยังไม่หนาวมากนะครับแต่ก็ ชี้ชวนให้เห็นนะครับถึงความสำคัญทางโบราณคดีทางประวัติศาสตร์แล้วก็ทางศิลปกรรมของบ้านนี้เมืองนี้ที่ พบร่องรอยของมนุษย์มาตั้งแต่ สามสี่ พันปีก่อนได้เป็นอย่างดีครับขอบคุณครับ